วันนี้เราอยู่ที่ข้าวแกงสิบบาทนะคะที่บางแสนค่ะขนมหวานก็มี วุ้นมะพร้าว มีน้ำกระเจี๊ยบมี น้ำลำไยเก๊กฮวยแต่น้ำลำไยอร่อยมากยี่สิบเก้าบาทสุดยอดให้เยอะด้วย นี่โปรโมชั่นมีโปรโมชั่นด้วย สิบแถมหนึ่งนะข้าวตักไม่อั้นข้าวสิบบาทตักไม่อั้นนะคะมีไข่พะโล้พะแนงไก่ไข่ตุ๋นแกงส้มชะอมแล้วก็อย่างที่เมนูที่เราให้ให้ดูเลยอะค่ะ เห็นไหม เขาเปิดแปดโมงเช้าปิดบ่ายสามนะคะ ไปถามเจ้าของร้านก่อนว่าเขาเปิดทุกวันหรือเปล่า เปิดเปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันค่ะแปดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็นนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
อร่อยทุกอย่างเพื่อนๆลองมาตามมันดูเห็นไหมนี่ อันนี้อร่อยเนี่ย เห็นไหม สุดยอด เขาก็จะตักไว้ให้เป็นถ้วยแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เป็นถ้วยแบบนี้นะคะ กับข้าวก็เยอะมากเลยค่ะมีให้เลือกเยอะเลย
เอาไหมเอาน้ำพริกไหม
ฮะ เขาก็จะตักให้เป็นถ้วยอย่างนี้นะคะเลือกได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูไอติมไปดูไอติม ลูกละยี่สิบบาทสองลูกสามสิบเห็นไหม แจ้งพนักงานให้พนักงานตักให้ได้เลยไอติม นี่ มีหลายรสด้วย ลำไย น้ำเก๊กฮวยนี่ค่ะ ราคานี้เลยค่ะ ของทอดก็มีนะคะแล้วก็
พอไหม
ข้าวนี่คือตักไม่อั้นเลยนะคะ
สิบบาทสิบบาท
เอาสิบบาทตักไม่อั้นใช่ไหม
ใช่ นี่ นี่นี่นี่
นี่ ทานก่อนได้เลยจ้าเห็นไหม ข้าวสิบบาทเติมไม่อั้นนะคะนี่เลยก็มาตักที่กระติกนี้เลยค่ะ ชึบ เห็นไหม บรรยากาศร้านก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคนก็มากันเรื่อยๆนะคะ นี่อาหารของเรา ช่วงเที่ยงนะคะน้องๆนักศึกษาเขาก็มาทานกันแน่นเลยเห็นไหมเพื่อนๆ เพราะว่าใกล้มอนะคะอยู่หลังมอบุรพาค่ะ อันนี้หอยจ้อ
เออหอยจ้ออันนี้เออสิบบาท
สิบบาท อันนี้
น้ำพริกกะปิอ่า
น้ำพริกกะปิ อันนี้
ไข่ลูกเขย
ไข่ลูกเขย
อ่า
ไข่ชะอม
เจียวชะอม
แกงส้ม
อ่า
แล้วก็
มะระ
ต้มมะระ
อ่า
ยัดไส้หมู
อืม
ไข่ลูกเขย
เออ
ไข่ลูกเขยค่ะ
เป็นไงเป็นไงอร่อยไหม
อืม
อร่อยนะ
อืมอร่อย
อ่าโอเค ลองนี้ลองนี้ โอ้ น้ำพริกด้วยน้ำพริกด้วย
ชะอมไข่กับน้ำพริกกะปินะคะ อืม น้ำพริกกะปิอร่อยมาก
อืม
จ้อนะคะ จ้อปูจ้อไก่จ้ออะไรสักอย่าง
ไม่รู้ไม่รู้
สักอย่าง อืม
ได้ไหม
พอได้อยู่
เออ
มาที่แกงส้มดีกว่า
เออแกงส้มแกงส้ม
แกงส้มชะอมนะฮะ อืม
อร่อยไหม
อืม
อืม
อร่อย อ่ะ
มาละมาละ
มะระยัดไส้นะคะ
ครับแบบอันนั้นให้ดูให้หงายหงายให้ดูดิตัวใหญ่ไหม
อึ๊บ นี่นะ
เป็นไง
อืมสิบบาทไม่ขี้เหร่นะเพื่อนเพื่อนดูดิ
เออ เออ
อือหือ
อ่ะ
ไม่ได้ขี้เหร่เด้อนะ อร่อยด้วย ประหยัดด้วย นะ อือหืออร่อย
เออ
สุดยอด อย่าลืมตามมาทานกันแล้วเดี๋ยวเราปักพิกัดให้นะเพื่อนๆโอเคไหม ถูกอร่อย ประหยัดด้วย
หมดแล้ว
นี่ทางร้านเขาแถมน้ำให้ฟรีด้วยนะแถมแถมน้ำให้ดื่มฟรีด้วยเป็นไง น้ำลำไย แก้วใหญ่ๆจุกๆเลยเห็นไหม
นี่ดูครับ สิบห้าบาท
ฮะ
ไอ้ยี่สิบเก้าบาท
เขาอันนี้เขาแถมให้ฟรีเมื่อกี้เขาบอกให้ชิมฟรี
เออ
อันนี้น้ำเก๊กฮวย ไปลองชิม น้ำลำไยก่อนนะ
น้ำลำไยน้ำลำไยอ่ะ
อ่ะ อืม
ชื่นใจไหม
อร่อยเฉย เนื้อจุกๆเลยไหม
เป็นไง ไม่ใหญ่
อืม อร่อยอ่ะหอม
อืม
หอมลำไย
อืม
มีน้ำเก๊กฮวยอ่ะ
ลองเก๊กฮวยนะลองเก๊กฮวย
อืมอันนี้กินอันนี้แล้วนี้ไม่หวานเลย <laughs> แต่ก็อร่อยอยู่
เออ
อร่อยอ่ะสุดยอด
เจ้าของร้านใจดีนะ
เจ้าของร้านใจดีแถมให้
เออ
น่ารักอ่ะ บัฟ อืมเป็นไง
อร่อย ข้าวนิ่มด้วย
อันนี้ก็อร่อยนะ ข้าวก็นิ่มเด้อ แกงส้มก็แบบ
ใช้ได้ฮะลองมาดูฮะ
กลมกล่อมในแกงส้มอ่ะ ใช้ได้ไหม
ใช้ได้เลยลองมากินนะฮะ อืม
อันนี้ของของของโปรดของคุณเมธาเลยนะเนี่ย
โอเค
ไข่ลูกเขย <laughs> เอาอีกวะ
ไป แค่นี้ก็อิ่มนะ
อืม
อร่อยเด้อ มาเลยมาลองกินกันครับ
ถูกใจนี้ใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยถูกใจพี่กะปิไข่เจียวไข่
นี่กะปิอร่อยเด้อเนี่ย
เออ
สิบบาทเอง
อ่ะอีกคำให้ดูอะ
อ่ะอีกคำหนึ่งอ่ะ
คำให้ดูเต็มๆนะ
โอ้ อื
อืม
ม
อร่อย
อ่าขอบคุณมากค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆถ้ายังไงมาลองตำกันดูนะคะที่บางแสนค่ะอยู่ใกล้ร้านยำเสด็จนะคะ เห็นไหมอยู่ใกล้ร้านยำเสด็จ อ่ะโอเคไปเดี๋ยวสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราขอตัว เดินทางกลับก่อนนะคะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายสุดยอด มื้อนี้หมดไปกี่บาท
แปดสิบบาทครับ
อร่อยไหม
อร่อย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 ทุกอย่างเลย
แกง สิบบาท
อ่าอ่า
แล้วก็น้ำอ่าลำไยแก้วยี่สิบเก้า
น้ำยายี่สิบเก้าอ่า
ถ้าเป็นเก๊กฮวยสิบห้าบาทกระเจี๊ยบสิบห้าบาท
สิบห้าบาท อืม
แล้วก็ข้าวสิบบาทคือตักไม่อั้นเลยแล้วข้าวนิ่มมาก
ใช่
อร่อยด้วย
อร่อยด้วยคุ้ม
สุดยอด
มื้อมื้อมื้อประหยัดเลยแหละ
มื้อนี้นี่คือแบบอิ่มจนจุกอะหมดไปแปดสิบบาทแล้วเจ้าของร้านใจดี เขาเอาน้ำเก๊กฮวยกับ น้ำลำไยมาแถมให้เราด้วยเนาะ
ใช่ใช่
ใจดีมากน่ารักด้วย
ใจดี
โอเคนะ
โอเคครับ
โอเค บาย
บ๊ายบาย